อยู่บ้านของอ่า ถัดไปนะคะบังเอิญพี่ตีไป ไปให้เขาช่วยเย็บผ้าให้นะคะแล้วก็ บังเอิญเจอเดฟ นะคะ เขามีความยาวนะคะที่ถามเจ้าของเขานะคะว่ามีความยาวได้ถึงสองเมตรซึ่งเขาได้ตัดทิ้งไปเยอะเลยนะคะแล้วพี่ตีก็ได้มานะคะเพื่อที่จะมาทดลองปลูกดูแล้วก็ขอสูตรเขาด้วยนะคะซึ่งเจ้าของเขาเนี่ยใจดีมากเลยนะคะแล้วก็แนะนำสูตรวิธีการปลูกมานะคะแล้ววันนี้พี่ตีก็ได้เตรียมวัสดุแล้วก็กระถางไว้แล้วนะคะซึ่งจะปลูกไว้แล้วก็เตรียมไว้ขยาย ต่อต่อไปนะคะเพราะว่า ดูแล้วน่ารักนะคะเขาเรียกว่าเดฟชนิดนี้ว่า หัวใจล้านดวงนะคะชื่อก็น่ารักมากแล้วนะคะเหมาะกับเหมาะมากนะคะยิ่งถ้าเป็นช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นี้นะเหมาะมากเลยนะคะถ้าทำเป็นกระเช้าหรือไม่ก็ทำเป็นรูปทรงนะคะเป็นรูปทรงหัวใจให้เป็นของขวัญอย่างนี้ก็ได้นะคะซึ่งพี่ตีดูแล้ว จากที่สอบถามเจ้าของนะการเพาะการดูแลก็ง่ายนะคะแล้วก็สูตรวิธีการปรุงดินแล้วก็วิธีการเตรียมที่จะเพาะปลูกก็พี่ตีก็ได้ข้อมูลมาแล้วนะกับเจ้าของที่แบ่งปันมานะคะซึ่งวิธีการปลูกก็ด้านล่างนะคะของกระเช้าพี่ตีก็ใช้กาบมะพร้าวซึ่งทำการเป็นกาบมะพร้าวสับนะคะซึ่งทำการแช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะแล้วก็ช่วงเช้าพี่ตีก็รินเอาน้ำออกแล้วก็เอาเฉพาะกาบมะพร้าววางไว้ก้นกระถางก่อนนะคะด้านบนก็จะเป็นดินปรุงนะคะซึ่ง ทางเจ้าของเนี่ยที่เขาปลูกอยู่เขาก็ใช้ดินแบบนี้เหมือนกันและรากของเขาก็เยอะมากนะคะพร้อมที่จะขยายพันธุ์ได้ได้ด้วยนะคะดูสิคะมีทุกช่อทุกจุดเลยนะคะตรงบริเวณตาของเขานะคะ มีรากเยอะมากเลยนะคะ จากที่สอบถามเนี่ยแป๊บเดียวเขาก็จะห้อยยาวลงมาเหมือนตามรูปที่พี่ตีให้ดูก่อนหน้านั้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันการปลูกกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มแรกนะ พี่ตีเตรียมกระถางมาแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดแบ่ง ตัดแบ่งเดฟนะคะ เพื่อที่จะเอามาปลูกใส่ในกระถางนะคะ พี่ตีตัดแบ่งความยาวประมาณสี่นิ้วนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ว่าต้องการให้ยาวแค่ไหนนะคะ เขาจะมียาง มียางด้วยค่ะ มียางขาวๆอ่ะ อันนี้เป็นขี้มูลค้างคาวนะคะ ซึ่งพี่ตีซื้อมานะคะ ถุงไม่ได้เยอะนะคะ ครึ่งกิโลก็ห้าสิบบาทนะคะ พี่ตีก็จะโรยไว้ให้หน่อย เผื่อ อันนี้เป็นฐานนะคะ ฐานละเอียดซึ่งพี่ตีมีอยู่เยอะเลยก็เลยเอาใส่ไว้ ใส่ไปด้วย ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องของการรดน้ำก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ก็ ก็ดูว่าอย่าให้ชื้น อย่าให้แฉะมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็เรื่องของการให้ปุ๋ยในพิธีก็ให้ไว้แล้วนะคะ เป็นปุ๋ยมูลค้างคาว ส่วนดินก็จะมีการปรุงใส่มูลไส้เดือนอีกนิดนึงนะคะ เป็นการช่วยเร่งให้เขาเติบโตเร็วขึ้น แล้วก็ออกรากเร็วขึ้นนะคะ จากที่สอบถามเจ้าของที่เขาแบ่งปันมาเนี่ย เขาบอกว่าการดูแลไม่ได้ยากนะคะ เพาะง่ายขยายพันธุ์ง่ายนะคะ ก็ประมาณ สิบ วันเนี่ย รากเขาก็เริ่มเดินแล้วนะคะ เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยรากเริ่มเดินนะคะ แล้วก็ติดกับ กระถาง แล้วก็ดินที่เราเตรียมปลูกที่เราปลูกไว้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตีก็พามารู้จักกับ เดฟหัวใจพันล้านใบเขาน่ารักมากนะคะ ถ้าพี่ตีปลูกแล้วขยายพันธุ์ได้เยอะๆเนี่ย พี่ตีก็ จะทำ เป็นกระเช้านะคะ ปั้น เป็นรูปหัวใจนะคะ ทำแขวนเป็นไม้ประดับได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีความ